กมเนี่ยก็เซอร์ไพรส์ด้วย patch ที่ใหญ่มากๆ patch นี้เนี่ยน่าจะเปลี่ยน meta ไปอย่างสิ้นเชิงเลย เรียกได้ว่า meta เป็นแบบไหนตอนนี้เนี่ยได้เห็นอันใหม่ๆ กันมาหลากหลายทีมแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า patch นี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ตัวละครใหม่แพ็คเด้งสุดคุ้มแพ็ครายเดือนอย่าลืมนึกถึงจูนมิโกะช็อปบริการเติมเงินทุกรูปแบบแอดมินบริการดีรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัยไร้กังวล บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และผู้ติดตามใน Facebook กว่า 100,000 คน ที่สำคัญราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยนะ อย่าลืมบอกกันนะว่ามาจากช่อง KRUN-KID อ่ะ เอาละครับ สวัสดีชาวเซเว่นไนท์ Rebirth ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง p o l i n g GH หรือ KRUN-KID นั่นเองนะฮะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเนาะ ขออภัยนะครับผมเที่ยวประเทศไทยเพลินไปหน่อยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการอัพ patch เซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะปิดตั้งแต่ตี 5นะฮะไปจนถึง 10 โมง patch มันค่อนข้างใหญ่พอสมควร ที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยเปิดสายเลยนะ ค่ายนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคุณภาพเขาดีจริงๆ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์สายไหม ก็เป็นการเตรียมตัวแล้วกัน มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เราจะเตรียมตัวยังไงบ้าง meta น่าจะเป็นอย่างไรนะ ยังไงก็ต้องรอติดตามตอนที่มันอัพ patch เสร็จอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมอยากจะเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนเนาะ โอเค อันดับแรกเนี่ยจะมีการอัปเดตเข้ามา 3 ตัวละครหลักๆนะฮะ ซุนหงอคงนะครับผม เกลลิดัส แล้วก็มิเลียนั่นเองนะฮะ ซึ่งเกลลิดัสกับมิเลียเนี่ยเป็น O7 Knight ตัวใหม่ 2 ตัวนะ O7 Knight เนี่ยคืออะไรเผื่อเพื่อนๆจำไม่ได้ O7 Knight เป็นตัวละครขั้นสูงสุดนะครับ หาได้จากการผสมครบ 200 การันตี หรือว่าหอคอยชั้น 300 และชั้น 200 นะฮะ จะได้เลือก 1 ตัว แล้วก็ห้องทดลองของเมลคีใช่ไหมส่วนซุนหงอคงจะเข้ามาในรูปแบบตู้นะครับ ก็ปกติแต่ว่าเขาจะแจกไปก่อนเลย 1 ตัวนะฮะจากกิจกรรมตรงนี้นะครับตามหาซุนหงอคงตรงนี้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดตามหาครบเนี่ยก็ เรียกได้ว่าจะสามารถได้ซุนหงอคงฟรีกันไปเลย 1 ตัวนะครับ ประมาณนี้นะฮะเนี่ยเราก็ต้องเปิดให้มันครบจะได้ซุนหงอคงฟรี 1 ตัวนั่นเองประมาณนี้ก็อย่าลืมมาตามหาซุนหงอคงกัน แล้วคราวนี้เอ๊ะตัวละครเป็นยังไงบ้างสกิลเป็นยังไง ตอนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซุนหงอคงนะมาเรามาดูสกิลกันเลยดีกว่านะครับขออ่านที่สกิล passive ก่อนเพราะว่าสกิล passive เนี่ยอ่านแล้วมันจะเข้าใจภาพรวมมากขึ้นนะครับผมมีอำนาจเนาะก็คือเหมือนโคนั่นเองนะฮะเมื่อตายไปเนี่ยก็จะได้รับโล่ป้องกันเด้งขึ้นมา 135% ของพลังโจมตีเวทนะครับก็แสดงว่าตัวซุนหงอคงเนี่ยใส่เป็นอาวุธเวทเนาะเพราะว่าเป็นพลังโจมตีเวทนะฮะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเนี่ยต่ออัตราส่วนพลังโจมตี หมายความว่ายังไงครับ มาดูตรงนี้เลย พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 125 ทุกๆ 300 พลังโจมตี สูงสุดที่ 1,125 นะ แสดงว่าเมื่อเราทำพลังโจมตี 2,700 เนี่ย เราจะได้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา 1,125 ฟรีๆเลยครับผม 1,125 นี่ถือว่าเยอะมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวซุนหงอคงเนี่ยก็อ่านคร่าวๆเนี่ยก็รู้แล้วว่าน่าจะเป็นตัวไฮบริดก็คือแบบว่าทั้งอึดแล้วก็มีพลังโจมตีด้วยมีพลังป้องกันด้วยคล้ายๆทรูธเนาะทรูธเนี่ยจะถึกด้วยแรงด้วยนะครับแต่นั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอีกเมื่อสุกตนเองถูกศัตรูโจมตีเข้าเป้าเนี่ยจะลด cooldown สกิลตัวเอง 10 วินาทีครับอันนี้เนี่ยโหดมากนะเพราะว่าทำให้เราใช้สกิลได้ถี่ขึ้นนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเมื่อสกิลของตนเองทำงาน 1 ครั้งเนี่ยฟื้นฟู HP เท่ากับ 35% ของพลังโจมตีเวทครับอันนี้เนี่ยคือพันธมิตรทั้งหมดได้รับนะหมายความว่าเมื่อทุกครั้งที่เราใช้สกิลไป1ครั้งเนี่ยเพื่อนเพื่อนเราจะฮิวเลือดมา 35% ของพลังโจมตีของลิงน้อยนั่นเองเก่งมากนะส่วนในตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นตนเองเท่านั้นเนาะถ้าเกิดเราเนี่ยอัปเกรดสกิลเนี่ยปริมาณฟื้นฟูก็จะเพิ่ม 55% ของพลังโจมตีเวทเลยนะเยอะมากนะครับสมมุติว่าพลังโจมตีเราทำไว้ที่ประมาณแล้วกันประมาณสัก 4,000 สมมุตินะครับสมมุติเราคูณ 0.55 เข้าไปเนี่ย ฮิวทีละ 2,200 ทุกครั้งที่เราใช้สกิลก็ลองคิดดูแล้วกันว่าทีมถึกก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับผมทีมกายภาพก็น่าจะเล่นเป็นทีมกายภาพสายถึกก็น่าจะเล่นได้หรืออาจจะเป็น full ถึกเลยก็น่ากลัวเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยยังไงต้องไปดูตอน patch มันอัพเสร็จเนาะอันนี้เนี่ยผมคาดการณ์ไว้เฉยๆนะฮะเมื่อ C2 ปุ๊บเนี่ยหาก HP ตนเองน้อยกว่า 50% ฟื้นฟู HP เท่ากับ 95% ของพลังโจมตีเวทอันนี้ก็คือเหมือนเอลิเซียนั่นเองนะฮะเมื่อ HP น้อยกว่า 50% เด้งเลือดนะครับแต่ถ้าเกิดโดนลูดทีเดียวตายไปเลยเนี่ยก็ไปเด้งเลือดตอนอำนาจอีกทีหนึ่งก็ได้เช่นกันประมาณนั้นทำงาน1ครั้งต่อการต่อสู้นะฮะประมาณนี้นะฮะอันนี้คือ passive ของลิงนะลิงเนี่ยเป็นสายสมดุลเป็นใส่อาวุธเวทพลังโจมตีเวทขออ่านสกิลนี้ก่อนแล้วกันนะฮะร่ายรำสมใจนึกนะฮะทำไมถึงสกิลนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูนะครับสกิลนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะฮะตนเองก่อนเอาตนเองก่อนตนเองเนี่ยจะใช้ร่างแยกฮะร่างแยกคืออะไรซุนหงอคงจะเรียกร่างแยกของตนเองมาฮะจะทำให้สกิลเนี่ยถูกอัปเกรดขึ้นกลายเป็นอีกสกิลหนึ่งโดยสิ้นเชิงครับอย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นเมื่อร่ายรำสมใจนึกเนี่ยกลายเป็นร่างแยกเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนี่ฮะมันก็จะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาอย่างอันนี้เนี่ยก็จะมีลดอัตราบล็อกเพิ่มขึ้นมา3 turn นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เป้าหมายความเสียหายน้อยลง1คนอันนี้คือศัตรูทั้งหมดจาก5คนเนาะก็เหลือ4คนอย่างเงี้ยความเสียหายจะเพิ่มขึ้น 5% นะครับแล้วก็ไม่สนพลังป้องกันเนี่ย 68% พลังของพลังโจมตีเวท3ครั้งแล้วยังปรับใช้อัตรา critical เพิ่ม 50% ด้วยนะครับแล้ว C6 เนี่ยจะปรับใช้อัตรา critical เป็น 100% เลยอันนี้เนี่ยคือเหมือน Truth เลยนะครับก็คือตีติด cri 100% ไม่ต้องทำอัตรา cri เลยเก่งมากนะฮะอัปเกรดสกิลปุ๊บเนี่ยก็ได้ความแรงเพิ่มขึ้นแล้วก็ลดอัตราบล็อกเนี่ยเป็น 33% จากเดิมที่ลดอัตราบล็อกแค่ 25% ใครที่เป็นทีมถึกสายบล็อก 100% เนี่ยหรือว่าทูที่มีบล็อก 100% เนี่ยเจอตรงนี้ไปก็ขนลุกแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นร่ายรำสมใจนึกแบบธรรมดาไม่มีร่างแยกเนี่ยก็จะแค่สร้างความเสียหายแล้วก็เป็นหินแล้วก็ศัตรู3คนเพียงเท่านั้นนะครับจากนั้นเนี่ยพันธมิตรทั้งหมดเนาะก็จะได้ลดทอนก็คือลดปริมาณความเสียหายที่ได้รับเนี่ย 11% แต่ว่าพอเป็นร่างแยกปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็จะหายไปนะครับผมตรงลดความเสียหายเนี่ยก็จะหายไปนั่นเองแต่ว่าจะได้เป็นลดอัตราบล็อกของศัตรูมาแทนพูดง่ายๆก็คือเมื่อเรากดสกิลนี้ทีหนึ่งปุ๊บจากสกิลนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นสกิลนี้ทันทีนะฮะซึ่งไอ้ร่างแยกเนี่ยคล้ายๆกับจูพีนะครับที่ว่ามันกดสกิลปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนสกิลแล้วมันก็จะตั้งป้อมพรางตัวเขาบอกว่าการมาของร่างแยกเนี่ยการโจมตีทั่วไปและสกิลของซุนหงอคงเนี่ยจะเปลี่ยนไปอันนี้เนี่ยก็จะมีความเหมือนจูพีนั่นเองนะโดยจะคงอยู่ตลอดเวลาที่ buff ยังมีอยู่หมายความว่า ถ้าโดนเพลตันส่องซูมเข้าไปเนี่ยแล้วโดนขจัด buff เข้าไปนะครับผมถ้าโดนเพลตันเนี่ยส่องซูมเข้าไปเนี่ยขจัด
ความวุ่นวายของสงคราม
buff 2ผลเนี่ยถามคือไอตัวร่างแยกเนี่ยจะหลุดไหมนะฮะถ้าหลุดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเสียแผนพอสมควรนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า skill ต่อไปนะครับกระบองยักษ์พิฆาตเนี่ยเมื่อร่างแยกเนี่ยทุกครั้งที่เป้าหมายเสียหายน้อยลง1คนเนาะก็คือมีคนน้อยลง1คนเนี่ยจะเพิ่มปริมาณเท่ากับ 10% เลยนะจากนั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเนี่ย 86% ของพลังโจมตีเวท 6% ของ HP สูงสุดของเป้าหมาย 3 ครั้งนะครับจะไม่สนพลังป้องกันด้วยแล้วก็หลายฮิตด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่ออัปเกรด skill เนี่ยแรงขึ้นอีกเนาะแล้วก็เมื่อ C6 เนี่ยก็จะคี 100% ไม่ต้องทำอัตราคีด้วยซ้ำไปนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ในสถานะร่างแยกเนี่ยเราก็จะกลายเป็น skill ธรรมดาธรรมดานั่นเองนะฮะแต่ว่า 3 ครั้งเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้คือติดพลังป้องกันติดทุกอย่างเลยนะครับไม่มีเรื่องของ HP สูงสุดด้วย ซึ่งทำให้ skill นี้เนี่ย drop ลงไปเยอะพอสมควรแม้กระทั่งโจมตีพื้นฐานเนี่ยยังถูกแบ่งระดับเลยเป็นระดับโจมตีพื้นฐานธรรมดากับโจมตีพื้นฐานร่างแยกนั่นเองร่างแยกเนี่ยจากพลังโจมตีเวท1ครั้งเนี่ยจะกลายเป็นพลังโจมตีเวท2ครั้งแทนนะครับผม แล้วก็เมื่ออัปเกรด skill เนี่ยความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 75% 2 ครั้งก็คือ 150% ของพลังโจมตีเวทนั่นเองยังไม่พอเมื่อเรา C6 ปุ๊บเนี่ยแม้กระทั่งโจมตีพื้นฐานเนี่ยก็ยังถูกปรับอัตรา critical เป็น 100% หมายความว่าเราจะตีติดคี 100% เลยนะและยิ่ง combo กับ skill ที่ลดบล็อกตรงนี้นะฮะ 33% เนี่ยเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทั้งตีติด cri แน่นอนนะครับผมแต่เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าจะใส่ของยังไงนะมันมีเรื่องของการติดหินด้วยใช่ไหมก็อาจจะต้องมีเข้าเป้าด้วยนิดหน่อยหรือเปล่าหรือว่าจะเน้นไปที่โจมตีจุดอ่อนแล้วก็เน้นพลังโจมตีหรือจะเน้นเป็นทีมถึกหน่อยเพื่อให้สามารถที่จะใช้ skill ได้เรื่อยๆฮิวให้เพื่อนได้เรื่อยๆอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า meta ของการใช้ลิงเนี่ยจะไปอยู่ทีมไหนได้บ้างแต่เท่าที่อ่านดูเนี่ยสนุกแน่นอนนะสมแล้วที่เป็นลิงเนาะมันน่าจะอยู่ได้หลายทีมจริงๆสมแล้วที่ว่าเป็นสายสมดุลนะครับผมเป็น4จักรพรรดินะก็คือเป็น1ใน4จักรพรรดิเนี่ยฮะอันนี้ก็คือซุนหงอคงตัวแรกฮะแค่ตัวแรกเนี่ยก็เดือดขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวที่2กันเลยดีกว่าเกลลิดัสนะฮะ O7K ตัวใหม่ล่าสุดเป็นระดับตำนานนะฮะก็คือเป็นกลุ่มอดีตเซเว่นไนท์เป็นสายสมดุลอีกแล้วครับเดี๋ยวเราไปอ่าน passive กันก่อนดีกว่าเช่นเคยนะครับเริ่มจาก passive กันก่อนตัว passive เนี่ยการคุ้มครองแห่งราชินีน้ำแข็งโอ้โหเรียกได้ว่ารักเมียมากๆนะฮะลดอัตราปรับใช้ผลตลอดเวลา 20% เยอะมากนะครับและถ้าเกิดว่าเป็น C2 เนี่ยลด 26% อัตราการใช้ผลเนี่ยหมายถึงตรงนี้นะฮะอันนี้คืออัตราการใช้ผลนะระเบิดทุกการโจมตีอัตรา
ก็บอกว่าไว้ใจฉันได้ไง
45% เนี่ยคุณคิดดูโคมีอัตรา 45% ลดไปแล้ว 26% คุณจะติดสถานะอะไรฮะ เนี่ยคือตัวละครตัวแรกที่มี skill นี้แล้วเป็น passive นะครับหมายถึงว่าแค่ยืนเฉยๆก็มีผลแล้วนะอันนี้เนี่ยโกงมากๆเลยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยตัว3คนเนาะเมื่อโจมตีทั้งหมดของตนเองทำงาน2ครั้งจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 60% ของพลังโจมตีกายภาพและ 65% ของพลังป้องกัน1ครั้งและเมื่อโจมตี2ครั้งเนี่ยมอบจุดเยือกแข็งอัตรา 75% ต่อเนื่อง2 turn อันนี้คือเหมือนคายเป๊ะเลยนะครับผมโจมตี2ครั้งปุ๊บศัตรู3คนโดนโซ่เด้งแต่อันนี้น่าจะเป็นขวานเด้งหรือเปล่า ต้องรอดูว่าจะเป็นอะไรเด้งนะแล้วจากนั้นเนี่ยจะมอบจุดเยือกแข็งไปอีกนะครับจุดเยือกแข็งคืออะไรไม่สามารถกระทำการใดๆได้ขณะมีเอฟเฟกต์และเมื่อถูกศัตรูโจมตีเข้าเป้าสถานะจุดเยือกแข็งจะถูกขจัดออกผู้ที่โจมตีเนี่ยจะฟื้นฟู HP เท่ากับ 100% ของปริมาณความเสียหายแปลว่าติดจุดเยือกแข็งเสร็จปุ๊บเพื่อนเราไปตีปุ๊บเพื่อนเราได้ฮิวเพิ่มขึ้น 100% ของ damage นะย้ำว่าของ damage นะเยอะมากนะครับโดยสถานะจุดเยือกแข็งถูกขจัดปุ๊บเนี่ยจะได้รับความเสียหายไม่สนป้องกันเท่ากับ 60% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายโดยนับเป็นผลแช่แข็งเมื่ออยู่ในสถานะติดผลจุดเยือกแข็งเนี่ยจะไม่ติดผลแช่แข็งหมายความว่าไปยืนกับสไปซ์เนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยเก่งเพราะว่ามันติด2อย่างไม่ได้นะครับมันติดได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะนับมารวมกันนั่นเองเนาะแล้วก็อัปเกรด skill เนี่ยจะได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูของตนเองก่อนตนเองเนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยกรณีที่มีพันธมิตรสายสมดุล3คนขึ้นไปตัวที่เก่งๆตอนนี้ก็จะมีทรูธนะฮะครองสนามอยู่นะครับแล้วก็จะมีลิงเมื่อกี้ตัวข้างบนก็เป็นสายสมดุลนะแล้วก็จะมีเอลิเซียตัวล้าง buff นั่นเองหาก HP ตนเองน้อยกว่า 50% เนี่ยฟื้นฟู HP เท่ากับ 165% ของพลังป้องกันของผู้ร่ายทำงาน2ครั้งต่อการต่อสู้ทำงาน2ครั้งนะเว้ยเรียกได้ว่ามันเหมือนเพลตันเลยนะเพลตันเนี่ยฟื้นฟู HP เห็นไหมฮะ 190% ทำงาน3ครั้งอันนี้เนี่ยทำงาน2ครั้งนะครับก็คือเรียกได้ว่าถึกแน่ๆแหละถึกแน่ๆแล้วก็มีลดทอนอีกต่างหากลดทอนคือลดปริมาณความเสียหายที่ได้รับ 16% แต่นี่เฉพาะตัวเองนะแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกตามพลังป้องกันอีกก็คืออัตราบล็อกเนี่ยเพิ่มขึ้น 3% พูดง่ายๆคือได้บล็อกฟรีมา 27% เมื่อพลังป้องกันเนี่ยถึง 1,350 นะครับซึ่ง 1,350 เนี่ยไม่ได้ทำยากขนาดนั้นนะเนี่ยดูเพลตันผมมีพลังป้องกัน 1,872 แล้วบล็อกเนี่ย 27% ฟรีๆหมายความว่าตัวนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นสายสมดุลกึ่งๆ support แล้วก็เป็นถึกๆยืนให้เพื่อนเพื่ออะไรเพื่อให้เพื่อนสามารถมาโจมตีแล้วเนี่ยฟื้นฟู HP เท่ากับ 100% ของปริมาณความเสียหายที่คนนั้นตีโอ้โหเนี่ยตึงไหมนี่ขนาดแค่ skill เดียวนะทุกคนไปดูกันครับอ่านย้อนขึ้นมาเลยราชันแห่งท้องนภานะฮะเอาสัตว์เลี้ยงประจำตัวเนี่ยใส่เข้าไปโจมตีเข้าไป skill เนี้ยสวยมากนะครับใครที่อยากไปดู skill ไปดูตรงนี้ได้เนาะแต่เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะขออนุญาตอ่านไปเลยละกันนะครับอันดับแรกเป็นศัตรูทั้งหมดเนาะก็คือเป็นเป้าหมาย5ตัวนั่นเองนะสร้างความเสียหายไม่สนป้องกันเท่ากับ 30% ของพลังโจมตีกายภาพ 33% ของพลังป้องกัน 2 ครั้งเอามาบวกกันปุ๊บแล้วทำอันนี้2ครั้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ติดจุดเยือกแข็งเนี่ยโอกาส 60% ต่อเนื่อง2 turn ไม่สนพลังป้องกันด้วย 40% แล้วก็ปริมาณความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เมื่ออัปเกรด skill เนี่ยเป็นก็แรงขึ้นนะฮะแล้วก็อัตราเพิ่มขึ้นเป็น 70% นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าติดจุดเยือกแข็งเนี่ยให้เพื่อนมาตีแล้วมันได้ฮิวเลือดเนี่ยจากนั้นเนี่ย skill ที่1นะฮะสร้างความเสียหายทะลุทะลวงเท่ากับ 65% ไม่สนผลคุ้มกันความเสียหายก็คือวาเนซ่าอะไรเงี้ยก็จะโดนทะลุทะลวงเข้าไปนะครับผมแล้วก็จุดเยือกแข็งเนี่ย 60% อีกแล้วนะ 60% เนี่ยผมถือว่าสูงนะเมื่อเทียบกับลิงเมื่อกี้เนี่ยตีติดหินแค่ 30% นะแต่นี่คือ 60% แล้วก็เมื่ออัปเกรด skill เนี่ยกลายเป็น 70% แล้วก็แรงขึ้นไปอีกเรียกได้ว่าเป็นตัวถึกที่น่ารำคาญมากๆแน่นอนอันนี้ก็เป็นศัตรู5เป้านะครับ5เป้าทั้ง2 skill เลยแล้วก็ศัตรูเดี่ยวเนาะสร้างความเสียหาย 50% 60% ของพลังป้องกันอันนี้ได้ถือว่าแรงพอสมควรนะ แล้วก็มีโอกาสติดจุดเยือกแข็งเนี่ยถึง 45% นะครับแล้วยังไม่พอเนี่ยเมื่อเป็น C6 แล้วเนี่ยสามารถศัตรูเป้าหมายผลจุดแข็งเนี่ย3คนนะครับเอาจริงๆ <laughs> O7 Knight C6 เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นนับคนได้ที่จะมี C6 เนาะเอาเป็นอัปเกรดสกิลก่อนแล้วกัน โอกาสติดจุดเยือกแข็งเนี่ย 50%แค่โจมตีธรรมดา ผมว่าอันเนี้ยขี้โกงมากๆเลยนะครับผมเกลิดัสเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เรียกว่าตรงไปตรงมาไหมคือแบบว่าตีติดเยือกจุดเยือกแข็งทุกสกิลยังไม่พอเนี่ยลดอัตราปรับใช้ผลอีกนะครับลดทอนอีก โอ้โหแล้วก็มีฮิวเลือด2ครั้งอีกโอ้โหและยังไม่พอนะไอเนี้ยมันไม่มีเกิดใหม่ไม่มีอำนาจหมายความว่าถ้าเกิดใส่แหวน6ดาวเข้าไปให้อีกนะ น่าจะเป็นตัวที่ปวดหัวมากๆ1ตัวเลยฮะและยังมีบล็อกอีกนะครับน่าจะเป็นตัวที่บล็อก100พลังป้องกันสูงคล้ายๆเพียวตันแน่นอนนะฮะยืนกันยาวๆแต่ว่ามีจุดเยือกแข็งแทนเด้งอ่ะแทนเด้งของเพียวตันแล้วมาถึงตัวสุดท้ายครับมิเลียก็เป็นโอเซเว่นไนเช่นกันเช่นเดียวกันกับเกลิดัสเลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นอดีตเซเว่นไนนะครับสายเวทอันนี้เนี่ยเป็นตัวละครสายเวทที่ดูหน้าตาก็เก่งแล้วนะครับแล้วน่ารักมากๆเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาอ่านกันที่ passive กันก่อนนะครับผมว่าเป็นตัวละครประเภทไหนยังไงเนาะตนเองจะเป็นร่างแข็งแกร่งมังกรคริสตัลตลอดเวลานะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูว่ามังกรคริสตัลเนี่ยคืออะไรเนาะแล้วก็เมื่อตายคืนชีพ 80% นะซึ่งแน่นอนว่าถ้ามาแบบนี้เนี่ยอัปเกรดสกิลปุ๊บก็คืนชีพ 100% อันนี้ปกตินะครับมีกันทุกตัวต่อไปเป็นพลังเวทกลมเกลียว4คนจะคุ้มกันความเคลื่อนไหวต่อเนื่อง3 turn นะครับผมพลังเวทกลมเกลียวคืออะไรเมื่อมิเลียเริ่มต่อสู้จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมตามจำนวนพันธมิตรประเภทเดียวกับตนเองแต่อันนี้เนี่ยมีข้อนิดหนึ่งนะที่ต้องระวังคำว่าพันธมิตรประเภทเดียวเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเป็นสายเวทเหมือนกันไหม ถ้าเกิดสายเวทเหมือนกันมันต้องเขียนอีกแบบหนึ่งไหมหรือหมายถึงว่าใช้อาวุธเวทก็พออันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดเนี่ยเพื่อนๆต้องไปรอลุ้นกันว่ามันหมายความว่ายังไงเสร็จปุ๊บเนี่ยคุ้มกันความเคลื่อนไหวอันนี้รู้กันอยู่แล้วเนาะก็คือไม่ติดสถานะต่างๆนั่นเอง3 turn ถ้าเกิดว่าใช้อาวุธเวทเหมือนกันเนี่ยหมายความว่าลิงที่ใช้อาวุธเวทที่ผมบอกว่าเป็นพลังโจมตีเวทเมื่อกี้ลิงเนี่ยก็จะนับว่าเป็นพลังเวทกลมเกลียวเช่นกันแต่ถ้าเกิดเป็นสายเวทเนี่ยการที่ต้องมีเวท4คนเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันครับเมื่อมีพลังเวทกลมเกลียวเนี่ย5คนเนี่ยตรงนี้แหละแสดงว่าต้องมีเวท5คนเนี่ยทำการโจมตี1ครั้งเนี่ยจะได้รับโล่ป้องกันเท่ากับ 45% ของพลังป้องกันผู้ร่ายนะ อันนี้เนี่ยโกงนะครับอย่างเมื่อกี้เพียวตันผมพลังป้องกันอยู่ที่ 1,800 ใช่ปะ ถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยอาจจะถึง 2,000 กว่าๆได้เอาเป็นว่า 2,000 แล้วกัน 2,000 เนี่ยคุณโจมตี1ครั้งอะ โจมตี1ครั้งนี่หมายถึงว่าตีธรรมดาก็ได้นะคุณโจมตี1ครั้งคุณได้โล่900อะ ทุกครั้งที่ตัวนี้โจมตีหรือใช้ skill เพื่อนๆได้โล่ 900 เยอะมากนะครับแล้วนะครับเมื่ออัปเกรด skill เนี่ยศัตรูทั้งหมดเนี่ยมีติดเวทเบาบางอีก 20% เรียกได้ว่าโอ้โหเฮเป็นตัวละครที่อ่านแค่ passive ก็เหนื่อยแล้วคือเหนื่อยว่าจะสู้กับมันยังไงดีอะฮะ อยู่ทีมโควิดก็เก่งผมว่าอยู่ทีมแบบเวท damage ก็เก่งเพราะเวทตอนนี้เนี่ยมันขาดตัวแบบเนี้ยตัวที่จะมาสามารถแบบ support ได้เหมือนคางูระเกิดมา heal อย่างเงี้ยแต่ตรงนี้มันคือได้โล่ทุกครั้งที่ตัวนี้โจมตีมาดู skill ต่อไปครับศัตรูทั้งหมดเป็น skill 5 เป้าเนาะสร้างความเสียหาย 50% แล้วก็ของพลังโจมตีเวทแล้วก็ 32% ของพลังป้องกัน อันนี้แอบคล้ายๆกับตัวเกลลิดัน แล้วก็เพิ่มอัตราพลาดเป้า ก็คือเมื่อศัตรูติดอัตราพลาดเป้าเนี่ยก็จะมีโอกาสที่พลาดเป้า 36%เนี่ยจะไม่ cri เนาะไม่จุดอ่อน damage หายไปอีก 20%จากตัวเลขขาว ก็เรียกได้ว่า damage ของฝั่งนู้นก็จะหายไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยคล้ายๆกับตัวเอลิเซียครับก็คือเหมือนกับตัวเอลิเซียเลย แล้วก็จะมีพลังเวทกลมเกลียว 3 คน จะมีผลึกคริสตัลในแต่ละการโจมตีเนี่ย 35%ถูกโจมตี 4 ครั้ง เดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผลึกคริสตัลครับ ผลึกคริสตัลเนี่ยก็คือเมื่อถูกโจมตีเท่ากับจำนวนครั้งที่กำหนด ผลึกจะแตกออก โดยสร้างความเสียหายตายตัวนะครับ หมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะมีพลังป้องกัน คุณจะมีบล็อก คุณจะมี cri damage เท่าไหร่เนี่ยทำ damage 2,435 ก็คือเหมือนเพลตันเลย แต่แรงกว่าเพลตันเนี่ย2เท่า และมีโอกาส 100%ที่จะมอบเพิ่ม cooldown 14 วิประมาณนั้น เมื่อเราใช้ลมหายใจแห่งแก้วผลึกใส่ศัตรู มีคริสตัลอยู่ที่ศัตรูแล้วนะครับ ซึ่งศัตรูเนี่ยจะมีถูกโจมตี 4 ครั้งเนี่ยก็จะคริสตัลแตก พอแตกปุ๊บ ความเสียหาย 2,435 เด้งทันที และเพิ่ม cooldown ไปอีก 14 วินะฮะ อัปเกรด skill ปุ๊บ อัตราผลึกที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็น 45%จาก 35%แล้วก็เพิ่มอัตราพลาดเป้าเนี่ยเป็น 48%จาก 36%นะครับผม แล้วก็เมื่อ C2 เนี่ยจะสามารถยั่วยุได้ด้วย ยั่วยุหมายความว่าให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาตีตัวเราเองนั่นเองนะฮะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้เนี่ยมันจะถึกพอหรือเปล่าที่จะรับ damage ของทุกตัวละคร อ่ะมาดู skill ต่อไปครับ กระจกของมังกรคริสตัลฮะจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 30%ของพลังโจมตี แล้วก็ 32%ของพลังป้องกัน 2 ครั้งนะฮะเป็น skill 5 เป้า ผลึกคริสตัลมีโอกาส 50%ที่จะไปแปะไว้ แต่อันนี้เนี่ยจะคือถูกโจมตีทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เสร็จปุ๊บคุณดูอันนี้ฮะมีคริสตัลสั่นพ้องฮะ100%ลดถูกโจมตี 4 ครั้ง หมายความว่าพอไปติดไอ้คริสตัลที่ถูกโจมตี 6 ครั้งใช่ป่ะคุณลดถูกโจมตีไปเลย 4 ครั้ง คุณก็เหลือแค่ 2 ครั้งเองนะเว้ยที่จะต้องตีเขาอะแล้วคุณคิดดูว่าถ้าคุณเนี่ยคุณแปะอันนี้นะถูกโจมตี 4 ครั้งปุ๊บ แล้วคุณสั่นพ้องต่อนะ เท่ากับว่าโดนทันทีเลยนะ 2,435 เนี่ย แล้วอันนี้คือโดนศัตรู 5 เป้านะครับ คือแบบลดเลือดปึ้ง 2,435 แรงขนาดไหน เพลตันผมเนี่ย
ขอให้หลุดพ้นจากความวุ่นวายของสงคราม
เลือด 9,800 คุณโดนไป 2,400 เนี่ยคือ 1 ใน 4 นะ จากนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยยังโจมตีศัตรู 2 คนอีก หมายความว่ามันจะช่วยทำให้ไอ้ถูกโจมตีเนี่ยระเบิดได้เร็วขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็จะมีโอกาสติดผลึกคริสตัลด้วยถูกโจมตี 6 ครั้งนะฮะเมื่อ C6 เนี่ย 6 ครั้งก็จะกลายเป็น 5 ครั้งนั่นเอง แต่ผมว่า C6 O7 Knight เนี่ยก็มองผ่านๆไปเลยดีกว่าเนาะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับทีมที่สามารถสร้างฮิตได้เยอะๆ ซึ่งไอฮิตได้เยอะๆคือใครฮะ ก็คือไอลิงหรือเปล่า <laughs> เนี่ยไอลิงหรือเปล่านะฮะเนี่ยลิงเนี่ยมันมีพลังโจมตีเวท3ครั้งเนี่ยแล้วก็พลังโจมตีเวทอีก 3 ครั้งเนี่ยอันนี้เนี่ยก็น่าจะ combo กันประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะจัดทีมยังไงเนี่ยผมถึงบอกว่าแค่ 3 ตัวนี้เข้ามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเปลี่ยน meta แน่นอนแล้วนะครับผม 3 ตัวเป็นตัวละครที่น่าเล่นทุกตัวนะผมยังตื่นเต้นเลยขนาดแค่อ่าน skill เนาะและคิดดูว่าตอน patch เข้ามาเนี่ยวันนี้เนี่ยตอน 10โมงเช้าเนี่ยมันจะต้องหา meta กันมันเลยแหละนะครับผมบอกเลยว่าศึกสรวงสวรรค์เนี่ยได้ตีกันกระจุยกระจายแน่ๆนะเพื่อจะหา meta ใหม่ๆนั่นเองเดี๋ยวต่อไปเรามาดูเรื่องของระบบใหม่ๆบ้างดีกว่าว่าเอ๊ะมันมีระบบไหนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยตอบโจทย์กับตรงนี้บ้างนะครับผมอันดับแรกเดี๋ยวผมบอกก่อนเลยนะครับมันจะมีการแจก O7 Knight ฟรี 1 ตัว ซึ่งจะแจกมาเป็นตั๋ว 100 ใบนะฮะ 100 ใบเนี่ยมันจะมีตู้มาเพิ่มนะฮะจะเป็นตู้แบบนี้
ยินดีต้อนรับจ้า
จะเป็นตู้ขึ้นมาเพิ่ม 1 ตู้นะฮะซึ่งไอ้ตู้นี้เนี่ยมีตั๋ว 100 ใบที่ได้จากกิจกรรมต่างๆ ซึ่งจะเปิดการันตีได้ O Seven Knights 1ตัว แต่ว่าเขาจะให้เราเลือกนะครับเลือก O Seven Knights แบบเก่าด้วยแบบใหม่ด้วย ก็จะมีทั้งพายจูริโรซี่เกลิดัสมิเลียที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมเนี่ย5ตัวเนี้ยเขาจะให้เราเลือก 2 ตัวเข้ามา แล้วก็จะสุ่ม 1 ใน 2 ตัวนี้แหละเป็นแบบการันตี ก็คือแจก O Seven Knights 1ตัวแหละ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเป็นตัวใหม่ๆเนี่ยก็เลือกเกลิดัสกับมิเลียนะฮะจากนั้นเนี่ยมันก็จะสุ่มว่าเราจะได้ตัวไหนนั่นเองนะครับผม อันนี้เนี่ยคือการได้มาเลยจากกิจกรรมภายในเซิร์ฟเวอร์ที่ถูกอัปเดตขึ้นมาในวันนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะได้เกลิดัสกับมิเลียเนี่ยจากใบเรียกอดีตเซเว่นไนท์นะครับ จะหาได้จากหอคอยนั่นเองนะ ใครที่ยังดองใบหอคอยไว้เนี่ยคุณก็จะได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้เลยนะครับผม ก็คือเนี่ยใบที่ได้มาจากชั้น 200 นะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดเนาะ ปกติมันจะมีแค่ 3 ตัวใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มเกลิดัสกับมิเลียเข้ามานั่นเอง รวมถึงชั้น 300 ด้วยนะ ชั้น 300 เนี่ยคุณก็ที่ผมยังลงไม่ผ่านเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสเลือกเกรดัสกับเปเลียได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการหา O Seven Knights เนาะหรือคุณจะหาอดีตเซเว่นไนท์เนี่ยจากหอคอยแห่งบททดสอบก็ได้ที่มันจะเป็นลุ้นอยู่ตรงนั้นที่มันมีโอกาสได้เนี่ยมีโอกาสได้ O Seven Knights นะครับผมเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเพิ่มเกรดัสกับมิเลียเข้ามานั่นเองใบเรียกอัศวินหอคอยแห่งบททดสอบ 2 นั่นเองนะครับเขาก็เขียนไว้เนาะว่ามันมีโอกาส2ใบนี้นะเดี๋ยวจะเพิ่มให้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็ไปลุ้นๆกันได้ ผมก็ไม่เคยได้ O Seven Knights จากตรงนี้นะจากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้จากการผสมนั่นเองจะมีการเพิ่มดินแดน ใหม่ขึ้นมานะครับเพิ่มดินแดนที่ 22 เนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับก็อย่าลืมไปผจญภัยกันผมเองก็ยังไม่ได้ตะลุยต่อเลยนะครับนี่นะฮะก็จะมีด่าน 21 22 เพิ่มขึ้นมาเนี่ยปกติตอนนี้มาถึง 20 21 เนาะแล้วก็จะมีด่าน 22 ขึ้นมาเป็นฝันร้าย ซึ่งในด่าน 22 นี้นะครับก็จะมีการอัปเดต drop ไข่นั่นเองนะฮะด่าน 22 นี้เนี่ยจะมีการ drop ไข่สัตว์เลี้ยงนะครับในการฟาร์มแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีสัตว์เลี้ยงมาผสมมาอัปเกรดมาปล่อยมากขึ้น ให้เราทำสัตว์เลี้ยงได้ง่ายขึ้นหรือเปล่า ก็ต้องรอดูว่า raid มันจะยากขนาดไหน อีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เพิ่มขึ้นมานะฮะด่าน 22 ตอนนี้เดี๋ยวทุกคนก็ควรจะไปฟาร์ม 22 1 กันแล้ว ก็มีโอกาส drop ไข่มันก็มีโอกาสที่ทำให้เราเติบโตมากกว่าคนอื่นแล้วนะครับผมต่อไปเป็นเพิ่ม costume ใหม่อากิล่าออลี่แอเรียลนะฮะ costume น่ารักเนาะอากิล่าเนี่ย น่ารักมากนะเสียดายที่ตอนนี้ยังเล่นอะไรไม่ค่อยได้ แต่ว่าก็น่ารักครับซื้อเก็บไว้ได้เนาะออรี่ก็จริงๆสวยอยู่แล้วออรี่เนี่ยจริงๆผมชอบอันเดิมอยู่แล้วนะแต่อันนี้มีร่มเป็นธีมคริสต์มาสเนาะก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแอเรียลเราจะสามารถได้ต่อเมื่อเราซื้อ pass premium นะฮะวันหยุดฤดูหนาวนะฮะก็เป็นเหมือน costume ที่แถมมาจาก pass อีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับผม แล้วก็มีศักยภาพอัศวินครับระบบใหม่ล่าสัตว์เอ้ย ใหม่ล่าสุดนะครับผมระบบพัฒนาอัศวินนะหัวข้อศักยภาพ ซึ่งก็จะสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าคุณจะเพิ่มพลังโจมตี หรือเพิ่มพลังป้องกัน หรือเพิ่ม HP นะฮะโดยที่จะใช้เชื้อเพลิงในจิตใจนั่นเองนะครับเชื้อเพลิงในจิตใจเนี่ยจะหาได้ต่อเมื่อเราลง dungeon พัฒนานะครับชั้น 11 เป็นต้นไปนะฮะจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ย dungeon พัฒนาเนี่ยจะมีแค่ชั้น 10 เพียงเท่านั้นนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเขาจะอัปเดตชั้น 11 ถึงชั้น 15 เข้ามานะฮะซึ่งชั้น 11 ถึงชั้น 15 เนี่ยเราจะมีโอกาสได้เชื้อเพลิงในจิตใจเนาะซึ่งเราก็จะมาทำการ อัพพลังโจมตีพลังป้องกันหรือ HP ได้นั่นเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องอัพหมดนั่นแหละ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อเราอัปเกรดหมดถึงเลเวล10เนี่ยจะทำการ Limit Break ได้ครับ ซึ่ง Limit Break เนี่ยจะใช้ธาตุระดับสูง ซึ่ง Limit Break เนี่ยก็จะทำให้มันแบบว่าเก่งขึ้นอีกนั่นแหละ สุดท้ายพูดง่ายๆนะครับ เราต้องใช้ไอ้เชื้อเพลิงในจิตใจเนี่ยมาอัพให้มัน 10 10 10 แล้วเราก็ใช้ Limit Break ด้วยกันเนี่ยคุณดูฮะ Limit Break ปุ๊บเนี่ยคุณใช้เชื้อเพลิงในจิตใจ 80 100 120 แสดงว่า 1 ตัวเนี่ยคุณต้องใช้เชื้อเพลิงในจิตใจเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับในอัศวินระดับตำนานเนาะไอ้พื้นม่วงเนี่ยก็จะใช้น้อยลงไปหน่อยจากนั้นเนี่ย Limit Break เนี่ยคุณใช้อีก 180 อัน อันนี้คือแค่ต่อ 1 ตัวนะเรียกได้ว่าคุณฟาร์มตาปุกิปุกิเนี่ยเตรียมตัวมาซื้อได้เลยนะครับซื้อเก็บไว้ได้เลยเนี่ยผมซื้อเลยแล้วกัน ซื้อเก็บไว้เลยนะฮะน่าจะต้องใช้กันเยอะพอสมควรนะฮะจากนั้นเนี่ยก็จะมีมินิเกมด้วยนะครับมินิเกม dodge นะฮะฝึกความจำเนาะซึ่งก็จะได้เป็นเหรียญรูเล็ตเข้ามานะฮะซึ่งไอเหรียญรูเล็ตนี้เนี่ยจะสามารถเอาไปกาชาได้ของพวกนี้นะครับนั่นเองเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นของแจกระหว่างวันนั่นแหละนะฮะแจกมากขึ้นนะครับผมใครที่เล่นเกมเก่งหน่อยก็อาจจะได้เหรียญ3อันนะฮะแล้วก็มาสุ่มตรงนี้เอานะครับอาจจะได้มีตั๋วเข้า raid เนาะเป็นอันนี้ก็ตั๋วเข้า raid เนี่ยก็เป็นอีกระบบหนึ่งระบบใหม่เนาะจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีอีกระบบหนึ่งที่ผมชอบมากๆเนาะก็คือระบบการกวาดล้างสงครามชิงปราสาทนั่นเองบางทีเนี่ยเราต้องตีปราสาทเนาะ5ครั้งเราก็ตีมันครั้งเดียวแล้วเราก็กวาดล้างเอาอันนี้เนี่ยดีมากๆซึ่งกวาดล้างเนี่ยมันก็มีทั้งกวาดล้างแบบฟรีกับกวาดล้างแบบไม่ฟรีเนาะกวาดล้างแบบฟรีเนี่ยเราก็จะได้คะแนนลดลง 10% นะครับผมกวาดล้างแบบไม่ฟรีเราก็จะได้คะแนนเท่ากับที่เราตีเลยนั่นแหละแต่กวาดล้างไม่ฟรีเนี่ยก็จะใช้100 ruby นะฮะประมาณนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสัปดาห์ก่อนหน้าเราเป็น0สัปดาห์นี้เป็น0สูงสุดคือ0เนี่ยเราจะกวาดล้างไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีสัปดาห์ก่อนหน้า 100,000 คะแนนส่วนตัวสูงสุดเราคือ 100,000 นะฮะเราก็จะกวาดล้างแบบไม่ฟรีเราก็จะได้ 100,000 นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดกวาดล้างแบบฟรีเราจะได้แค่ 90,000 อะไรประมาณนี้นะก็ลองมาดูเงื่อนไขดูได้เนาะคำนวณยังไงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสกิลเรามันได้แบบ X อยู่แล้วเนาะหรือว่า SSS แล้วเราพอใจแล้วเนี่ยเรากวาดล้างแบบฟรีไปก็ได้นะครับแล้วก็มีการเพิ่มการฝึกต่อสู้ 5 vs 5 ลงในเมนูเนาะนะฮะแล้วก็ฝึกต่อสู้ ในอารีนาระดับสูงนะครับ ประมาณนี้อันนี้เนี่ยก็ดีก็เอาไว้ซ้อมทีมกันแล้วกันเพราะว่าตัวใหม่3ตัวข้างบนเนี่ยน่าจะทำให้ meta เนี่ยเปลี่ยนไปพอสมควรนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะมี Booster Raid เนี่ยก็คือเพิ่มปุ่มโหมด Booster ลงใน raid นะครับผมทั้ง3ตัวเลยนะฮะซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดได้นะครับจะใช้เป็นคูณ2คูณ3เนาะก็คือใช้กุญแจมากขึ้นนะครับจำนวนรางวัลเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเท่านั่นเองนะเมื่อดำเนิน raid เนี่ยจะได้ใช้ไอเทมการเงินตามลำดับต่อไปนี้เนาะก็คือตัวรายวันตั๋วเข้า raid แล้วก็กุญแจเพิ่มสินค้า2อย่างนะฮะตั๋วเข้า raid แล้วกับตาปุกิปุกิก็เรียกได้ว่าต้องเหมาแน่นอนใครมีแต้มเกียรติยศหรือว่าแต้มที่ได้จากเพื่อนนะครับก็เตรียมตัวเก็บไว้สำหรับซื้อไอ้พวกนี้ด้วยอันนี้เนี่ยก็น่าจะหมดแล้วฮะจะมีแบบว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นสามารถดู replay ตอนสงครามกิลได้นะฮะหรือว่าขยายจำนวนการฟักไข่เนาะตอนนี้เนี่ยมันลำบากมากเพราะว่ามันมีแค่4ช่องนะครับเขาก็จะปรับให้เป็น10ช่องจาก4ช่องเนี่ยเป็น10ช่องนะครับผสมเนี่ยจาก5ครั้งเนี่ยเป็น10ครั้งปรับตรงนี้เพื่ออะไรเพราะว่า เราจะรองรับการฟาร์มไข่จากด่าน 22 นั่นเองนะจากนั้นเนี่ยเราสามารถขยายแล้วนะ ขยายกระเป๋าเราได้แล้วนะครับผม ซึ่งการขยายกระเป๋าเนี่ยก็จะได้ 50 ช่อง 50 ช่อง 50 ช่องเพิ่มขึ้นมา และใช้ ruby แบบเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมเราจะขยายได้ถึง 8 ขั้นก็คือ 400 ช่องนะครับ 400 ช่องเนี่ยเราก็จะได้ใช้ ruby เนี่ย 9,000 B 9,000 B ได้มา 400 ช่องก็เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูว่าเราใช้คุ้มประมาณไหนยังไงไหมนะฮะเครื่องป้องกันก็ขยายได้เช่นกันจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าเปลี่ยนหอคอยบททดสอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการเพิ่มแพ็คเข้ามาครับผม <laughs> ซึ่งก็จะมีแพ็กเกจพัฒนาซุนหงอคงแบบเร่งด่วนนะครับผมแล้วก็มีแพ็กเกจเมื่อเราพิชิตด่าน 22 ได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบฝันร้ายเนาะแล้วก็จะมีพิชิต dungeon ธาตุไฟน้ำลมดินแสงมืดนะฮะเช่นเดิมแพ็กเกจสิ้นปี 2025 อัปเดตมาวันที่ 26 เนาะนะแพ็กเกจสิ้นปี 1 แพ็กเกจสิ้นปี 2 แพ็กเกจ Happy New Year 1 แพ็กเกจ Happy New Year 2 อันนี้มาวันที่ 2 มกรานะฮะก็เตรียมตังกันไปด้วยนะฮะคิดว่าก็คงเป็นอะไรที่คุ้มๆหรือเปล่ารอดูกันนะฮะ part พิเศษนะครับวันหยุดฤดูหนาวนะฮะแล้วก็มีพรีเมียมแบบพลาสติกก็มี costume อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากที่เพิ่มขึ้น 555 เนี่ย 555 นะฮะ3ตัวเราก็จะเป็น 15 ครั้งไปเลยนะครับตัวไหนก็ได้สมมุติเราลงแค่ไฮด้าก็ไฮด้าฟรี 15 ครั้งไปพอมันใช้ตรงนี้ฟรีหมดปุ๊บมันก็ไปใช้ตั๋วเข้า raid พอมันใช้ตั๋วเข้า raid เสร็จปุ๊บมันก็ไปใช้กุญแจเราต่อซึ่งเราสามารถใช้โหมด booster ได้แล้วก็ประมาณนี้สำหรับ patch ใหญ่เดือดแน่นอนนะครับสำหรับอารีนาสำหรับสงครามเบ็ดเสร็จรอชมกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กันหน่อยเป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ผมก็จะมาไลฟ์อยู่เรื่อยๆเนาะก็เข้ามาพูดคุยมาสนุกกันได้ในไลฟ์นะครับถ้าใครดูจบก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าเอ๊ะมีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครใหม่กับระบบใหม่ที่เข้ามายังไงวันนี้เนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายไปละ